สวัสดีครับในคลิปนี้ครับเราจะทำตัวหนังสือ แบบสั่นๆนะครับ แบบสั่นๆกันนะครับ วิธีการทำนะครับ เดี๋ยวเรา อ่าลองทำทำเลยแล้วกันนะครับ คลิกไปที่ตัวอักษรนะครับอ่าขึ้นมา ครับก็เป็นกราฟิกขึ้นมานะครับ พิมพ์ขึ้นมานะครับอ่า ครับก็ปรับ เสร็จแล้วนะครับไปที่เอ่อ editing ก็ได้ครับไปที่ editing ก็ได้ แล้วพิมพ์หาเอฟเฟกต์นะครับ ชื่อว่า wave นะครับ W A V E ครับ wave อืมแล้วก็เลื่อนหานะครับ นี่ครับจะมีคำว่า wave warp นะครับ เอา wave warp เนี่ยมาวางใส่นะครับ ปึ๊บคราวนี้ก็จะมีคำว่า wave warp ขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เอฟเฟกต์ wave warp เนี่ยตัวหนังสือก็ เป็นแบบนี้ไปแล้วเห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็ปรับนะครับ มันก็จะมีแบบ ทรายครับ ก็เป็นแบบคลื่นนะครับ เป็นคลื่น เป็นวงกลม นะครับ เป็นแบบสามเหลี่ยม ก็คือแล้วแต่เราจะปรับนะครับ เป็นน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า แล้วแต่เราจะปรับ อันนี้ก็เวฟนะครับ ความกว้างเวฟ เนี่ย หรือศูนย์เลยก็คือไม่มีนะครับ อ่ะ หนึ่ง อ่ะ มันอาจจะเอียงนิดๆนะครับ ต่อไป wave speed นะครับ อ่ะ สัก หกก่อนแล้วกันนะ อ่ะ หก ตอนนี้เราเล่นเนี่ย ลองเล่นอ่ะ มันยังไม่เห็นครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ มาเลือกตรง อ่า wave height ก่อนแล้วกันนะครับ ให้มันแบบ ตัวหนังสือแบบ เบี้ยวๆนิดนึงครับ มันก็เยอะไปนะครับ แปดก็จะดูเยอะไปอีกก็เอาสัก หกแล้วกันอ่ะ หก โอเคครับ แล้วก็ ปรับ wave width นะครับ ก็สัก พันหนึ่งแล้วกันนะครับ สักพันหนึ่งแล้วก็ อ่า direct นะครับ ให้เอียงหน่อยนะครับ สักสัก อ่า นิดๆนะให้มันเอียงอย่างเงี้ยครับ โอเค แล้วก็ลองเล่นดูครับ เห็นไหมก็สั่นแล้ว นี่ครับ สั่น เออ นี่ครับ ก็วิธีทำตัวหนังสือเวฟนะครับ คราวนี้เดี๋ยวลองมาทำกับโปรเจกต์งานสักชิ้นหนึ่งสั้นๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาวิดีโอเข้ามาก่อนนะครับ วิดีโอเข้ามานะครับ โอเค อ่า เอาช่วงแรกเลยครับ
นี้เราอยู่กันที่ นี้เราอยู่กันที่บ้าน
โอเค เอาตัวหนังสือมาใส่นะครับ วันนี้ โอ้ ใหญ่ไป ใหญ่ไป เดี๋ยวเลือกเป็น editing แล้วกันนะครับ จะได้ปรับตัวหนังสือได้ด้วย ก็ปรับให้มัน แล้วก็เลือก center นะครับ ให้มันตรงกลาง ก็เอามาวางตรงนี้นะครับ ปรับฟอนต์ก่อน สักร้อยห้าสิบละกัน นะครับ แล้วก็วางตรงนี้ วันนี้ เราอยู่กันนะ วันนี้ เราอยู่ที่บ้านเพ นะครับ คราวนี้เราก็ไปเอา ไอ้เวฟวาร์ปเนี่ยเข้ามาใส่นะครับ เห็นไหมครับ เข้ามาใส่แล้ว แล้วก็ ปรับเวฟสักสี่ก็พอ ตรงนี้สักพันห้า เอียงสักสี่สิบห้านะครับ ตอนนี้ลองมาเล่นกันดูครับ
นี้เราอยู่กันที่บ้านเพค่ะ
อ่า คราวนี้เราปรับนิดนึงครับ คราวนี้เวฟมันช้าไปนะครับ speed เอาสักหกแล้วกัน ลองเล่นใหม่ครับ
นี้เราอยู่กันที่บ้านเพค่ะ
เห็นไหมครับ มันก็ ทำให้ คลิปวิดีโอของเราเนี่ย เอ่อ เริ่มมีสีสันยิ่งขึ้นนะครับ คราวนี้เราอาจจะไปทำ transition นะครับ ให้มันแบบ แวบไปแวบมาได้นะครับ นะครับ แล้วก็อาจจะมาทำนิดนึงครับ มาที่ตัว scale ครับ หรือ position ก็ได้ แล้วแต่เราจะแต่งนะครับ ก็มาที่ text นะครับ คำนี้ที่เราอยู่บ้าน P นะครับ เสร็จแล้วก็มาเลือก อาจจะสเกล ตอนนี้เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ พอจะพูดปุ๊บให้เป็นหนึ่งร้อยนะครับ
นี้เราอยู่กันที่บ้านเพ
นี่ครับ ก็แบบให้โผล่แวบขึ้นมานิดๆนะครับ อยากจะให้มัน smooth ขึ้นนะครับ เราก็มาปรับ นะคลิกไปที่ไทม์ไลน์นะครับ เราปรับ smooth นิดนึงนะครับ นิดเดียวก็พอ เพราะมันก็ได้นิดเดียว เพราะมันสั้นนะครับ
นี้เราอยู่กันที่บ้านเพค่ะ
เนี่ยครับ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบคลิปนะครับ ก็ เพิ่มลูกเล่นให้กับวิดีโอของเรานะครับ